ชุมชนน่าอยู่ผู้คนน่ารัก วันนี้พวกเราจะมานำเสนอชุมชนบ้านท่าไทรค่ะ สมาชิก หนึ่ง นางสาว Pakamas พูลผล รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสี่สองห้าสี่ศูนย์ศูนย์เก้า สอง นางสาวภาวินีโชติช่วง รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสี่สองห้าสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สาม นางสาวตัสนีม ยาประจัน รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสี่สองห้าสี่ศูนย์สองศูนย์
หนึ่ง อาชีพคนในพื้นที่ อาชีพดั้งเดิม ชาวประมงกับเลี้ยงปลากะพง ภายหลังเริ่มมีการทำโฮมสเตย์ ส่วนทอผ้าในปัจจุบันไม่ค่อยมี เนื่องจากเด็กรุ่นหลังไม่ค่อยมีใครสนใจในด้านนี้
วิถีชีวิตของชุมชน วิถีชีวิตของคนในชุมชนหรือใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ส่วนมากหากุ้งหาปลาในทะเล ด้วยวิธีการดักไซหรือยกยอค่ะ สอง ความน่าสนใจในชุมชน อาหาร แกงส้มปลากระบอกยอดมะพร้าว ใช้ปลากระบอกสดจากทะเลสาบสงขลามาปรุงเป็นแกงส้มรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานพอดี ใส่ยอดมะพร้าวอ่อนเพิ่มรสสัมผัสกรอบอร่อย ปลาหมอเทศแดดเดียว เป็นเมนูขึ้นชื่อของเกาะยอ ใช้ปลาหมอเทศที่จับได้ในทะเลสาบสงขลานำมาตากแดดพอหมาดแล้วนำไปทอดจนกรอบ กะปิแท้เกาะยอ กะปิทำจากกุ้งเคยแท้ๆที่ชาวบ้านเกาะยอผลิตเองและนำมาทำน้ำพริกกะปิหรือใช้เป็นเครื่องปรุงรสในอาหารใต้ เช่น แกงไตปลาหรือผัดสะตอกะปิค่ะ
สอง ความน่าสนใจในชุมชน สถานที่ท่องเที่ยว หนึ่ง กลุ่มผ้าทอร่มไทร ชุมชนที่สืบสานการทอผ้าเกาะยอ ซึ่งมีลวดลายและสีสันเป็นเอกลักษณ์ นักท่องเที่ยวสามารถชมกระบวนการทอผ้าและเลือกซื้อผ้าเป็นของฝากได้ สอง วัดท้ายยอ วัดโบราณที่มีสถาปัตยกรรมงดงาม เป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาและวัฒนธรรมของชุมชน
ตัวอย่างลายผ้าทอกลุ่มร่มไทร
ลายราชวัติ เป็นลายที่มีชื่อเสียง ถือเป็นความภาคภูมิใจอย่างที่สุดของชาวเกาะยอ ลายราชวัติหรือเรียกว่าลายก้านแย่ง ครั้นสมัยรัชกาลที่ห้า ได้เสด็จประพาสเมืองสงขลาและแหลมมลายู ทรงพอพระราชหฤทัย จึงได้พระราชทานนามให้ใหม่ว่า ลายราชวัตร ซึ่งแปลว่ากิจวัตรหรือการกระทำ เป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเกาะยอ
ลายลูกแก้ว ผ้าทอลายลูกแก้วเป็นลายทอที่มีความสวยงามและโดดเด่น โดยมักใช้ในผ้าทอเกาะยอ ลายนี้จะมีลักษณะเป็นจุดกลมเล็กๆ ที่ดูเหมือนลูกแก้ว สื่อถึงความเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความละเอียดอ่อน มักใช้ในการผลิตผ้าผสมทั้งไหมและฝ้าย ซึ่งทำให้มีความนุ่มและทนทาน เหมาะสำหรับการทำเสื้อผ้าและผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่สะท้อนความงามของวัฒนธรรมท้องถิ่นได้อย่างชัดเจน
ลายร่มไทร ผ้าทอลายร่มไทรเป็นผ้าทอที่ลวดลายเฉพาะตัว ซึ่งมักได้แรงบันดาลใจจากต้นไทรที่มีลักษณะใบกว้างให้ร่มเงา ลวดลายนี้ มักมีสีสันที่สดใสและมีความสวยงาม เป็นที่นิยมในงานพิธีต่างๆ และแสดงถึงความเป็นไทยและความสัมพันธ์กับธรรมชาติ การทอผ้าลายนี้มักใช้เทคนิคการทอที่ประณีต ซึ่งสะท้อนถึงความชำนาญของช่างทอในแต่ละภูมิภาค
ลายเกล็ดปลาขี้ตัง ลายเกล็ดปลาขี้ตัง กลุ่มร่มไทรได้พัฒนาและออกแบบลายผ้าทอเกาะยอแบบใหม่ โดยร่วมกับนักวิจัย นักวิชาการจากสถาบันต่างๆ โดยตั้งชื่อตามชื่อปลาในทะเลสาบสงขลา จึงถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของผ้าทอกลุ่มร่มไทร
ลายรถสุคนธ์ ลายรถสุคนธ์มีที่มาจากต้นรถสุคนธ์ที่เป็นไม้มงคล ส่วนชื่อเรียกลวดลายของผ้าทอตั้งตามลักษณะที่ดูคล้ายคลึงกับพืชพรรณไม้ที่พบเห็นได้ทั่วไป ด้วยเหตุนี้จึงเรียกว่าลายดอกรถสุคนธ์ โดยมีความเชื่อว่าผู้ปลูกจะเป็นผู้ดีมีความงามบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ เช่นเดียวกันกับผู้ที่นำลายรถสุคนธ์มาสวมใส่
สาม สิ่งที่ชุมชนควรแก้ไขหรือพัฒนาให้ดีกว่านี้ หนึ่ง ต้นไม้ข้างทาง สอง ป้ายบอกทางที่ชัดเจน สาม ป้ายบอกสถานที่ต่างๆในชุมชน สี่ เส้นทางการจราจร สี่ ความประทับใจในการลงพื้นที่ หนึ่ง มีธรรมชาติและบรรยากาศที่สงบ สอง เป็นพื้นที่ที่มีทิวทัศน์สวยงาม สาม ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ สี่ มีแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับผ้าทอ ซึ่งเป็นหัตถกรรมที่มีเอกลักษณ์
ห้า สาเหตุที่เลือกชุมชนนี้ ความโดดเด่นด้านวัฒนธรรมและวิถีชีวิต ชุมชนท่าไทรเป็นชุมชนเก่าแก่ที่ยังคงรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิม เช่น การทำประมงพื้นบ้าน การทำหัตถกรรม สถานที่ท่องเที่ยวและวัฒนธรรมที่สวยงาม มีวิวธรรมชาติที่สวยงาม มีสะพานติณสูลานนท์ที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญค่ะ